วันนี้มาตรวจดูงานทรายล้างที่ฐานพระยืนที่จันทบุรีนะครับ ทุกคนก็จะเป็นงานพื้นทรายล้างนะครับ กับบันไดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นทั้งหมดด้านหลังของผมเลย โดยรอบๆฐานของพระยืนนะครับ จะทำเป็นทรายล้างทั้งหมดเลยนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ลักษณะของงานทรายล้างนะครับ ผิวจะหยาบนะครับ เป็นเม็ดหินนะครับ เม็ดทรายนะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นหินดำนะครับ หินดำนะครับ จะมีผสมฝุ่นดำสีนะครับ ฝุ่นดำนะครับ นิดนึงนะครับ นี่เลยครับ ส่วนที่นี่นะครับ งานเขาจะเป็นลายดอกบัวนะครับ ฐานพระนะครับ ถ้ามองแล้วที่สูงนะครับ ก็จะเป็นลงมานะครับ ก็จะเป็นแบบดอกบัวลงมาเลยสวยๆนะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นแบบสีดำเนาะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีออกขาวเทานะครับ รูปดอกบัวเนาะครับผม นี่แหละครับ ตอนนี้ชุดก็ทำกันอยู่นะครับ ตามนี้เลย อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับเดี๋ยวจะมีล้างน้ำยาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้เม็ดหินเนี่ยจะเห็นชัดขึ้นทำให้ดูสวยงามขึ้นนะครับ แล้วก็สะอาดขึ้น ยังจะมีคราบขาวๆแบบนี้ครับนะครับคราบขาวๆแบบนี้อยู่ ก็จะออกมาเลยนะครับ เม็ดหินก็จะขึ้นมาใสขึ้นเยอะเลยครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ โดยประมาณนะครับ โดยประมาณ 5,000 กว่าเมตรได้นะครับ ตัวนี้ที่ทำอยู่นะครับ ผิวทรายล้างนะครับ อันนี้ก็สองคนกำลังวางเส้นลายนะครับ แบบนี้เห็นเส้นไหมครับ เขาก็จะไล่วาง อันนี้เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นระดับนะครับ เส้นระดับของพื้นนะครับ เพื่อไม่ให้ระดับมันขึ้นขึ้นลงลงนะครับ เพื่อให้ระดับมันเรียบเสมอกันเนาะน้ำจะได้ไม่ขังนะครับ เป็นเส้นระดับเป็นเส้นๆนะครับ วิ่งยาวๆไปนะ ตัวนี้ก็จะดึงออกนะครับ เวลาเสร็จแล้วมันก็จะเป็นร่องนะครับเขาเรียกร่องไม้แนวนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นวิธีการวางเส้นร่องไม้แนวนะครับ โดยจะใช้ปูนผิวนะครับ จะเป็นปูนซีเมนต์นะครับ ก็ได้วางตามแนวที่เราดึงเอ็นไว้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการปาดระดับนะครับของพื้นทรายล้างนะครับ ตัวนี้โดยใช้สามเหลี่ยมนะครับยาวเนาะครับก็จะมีการดึงเอ็นนะครับ ตรงนี้จุดนี้นะครับ ก็จะเป็นตะปูนะครับ ดึงเอ็นเพื่อเช็คระดับก่อนที่จะปาดสามเหลี่ยมเนาะก่อนที่จะเทปูนนะครับ ซึ่งปูนเนี่ยเขาจะผสมกับเม็ดหินไปในตัวนะครับ แล้วก็เอามาเทนะครับ อันนี้คือขั้นตอนแรกนะครับที่ทำนะครับ ส่วนนี้จะเป็นการผสมนะครับ ผสมหินกับปูนเข้าไปด้วยกันนะครับ ก่อนที่จะไปเทนะครับ ตรงนี้ อันนี้พื้นที่เยอะนะครับ ก็เลยใช้โม่นะครับ เพื่อทำการผสมให้เข้ากัน เห็นดำๆแบบนี้นี่ก็คือว่าเขาใส่สีลงไปด้วยนะครับ สีฝุ่น เพื่อให้พื้นผิวมันดำขึ้นนะ จะดูสวยงามขึ้นครับ เป็นปูนก่อฉาบ เป็นชนิดเดียวกันนะครับ ที่เราใช้ในการผสมเข้าไปกับหิน ตอนนี้ก็กำลังใส่หินนะครับใส่หินใส่ลงไปในโม่เนาะ นี่ครับ หินก็จะเป็นหินเม็ดดำนะครับผม ซูมให้ดูนะครับนี่นะครับ นี่ครับ เม็ดหินนะครับ ดูครับ ใครสนใจยังไงก็ ติดต่อมาได้นะครับผมงานทรายล้างนะครับ สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ